ไม่อยากตื่นเลย เมื่อคืนซ้อมหนักมาก ง่วงมาก เมื่อคืนแบบขับรถไม่ไหวเลยอะเลยต้องมาขอนอนที่ห้องพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็หนักเหมือนกันเมื่อวานสลบสลายกันเลยทีเดียว ห้องพี่ไอซ์น่าอยู่ เตียงแบบนุ่มมากจนพี่ไอซ์ยังไม่ตื่นเลยอะขี้เกียจอาบน้ำแต่ว่าวันนี้ต้องมีถ่ายรายการต่อปลุกพี่ไอซ์ก่อนดีกว่าไปดูคนสวยล่ะพี่ไอซ์พี่ไอซ์
อืม
ตื่นเร็วเก้าโมงแล้ว
อืมโอ้
อยากนอนต่อ
โอ้ ก็ได้
เตียงนุ่มจริงอะแต่ว่าพี่ไอซ์เราต้องมีถ่ายรายการจริงจริงจริงกุ๊กกุ๊ก
โอ้งั้นมิมอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวพี่อาบน้ำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
กุ๊ก ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ สดชื่น ก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการแต่งหน้ากบเกลื่อนหน้าสุกเย้ยนะแต่งหน้าแนวไหนดีอะวันเนี้ยอ้าวซิ่งตื่นแล้วเหรอ
ไปแล้ว
<laughs> นอนเพลินเลย
ทำไมอ่ะ
โบ๊ะ <laughs> โบ๊ะ
อืม
โบ๊ะหนังหน้า
เดม
จ๋า
เตรียมชุดซ้อมเต้นหรือยัง
ยังเลย
เดี๋ยวเตรียมก่อน
ไอ้ไอ้ <laughs> สวยยัง
อยากออกกล้อง
อ๋อมาเลยมาตอนนี้ไอซิ่งก็แปรงฟันอยู่นะ
ไปแล้วแป๊บนึง
ตื่นแล้วเมื่อกี้ปลุกตั้งนานกว่าจะตื่นพี่ไอ
อืมก่อนเลยเดี๋ยวพี่อาบน้ำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมาเฟียอยู่ข้างหลังห้อง มาเฟียคือใคร มาเฟียคือลูกหมาของพี่ไอซ์เฮ้แต่งหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฟียไปหาเฟียดีกว่า โอ้ยมันชอบกัดเนี่ย โอ้เฟีย เฮ้ยโอ้ยจับเฟียได้แล้วจับเฟียได้แล้วไอตัวดื้อไอตัวดื้อฮะไอตัวดื้อ อ้ายมันกัดมันกัด
เฟีย ไปอาบแดดข้างนอกเลย
ไปเลย
ไปอาบแดดระเบียงเลยเฟีย นี่ปลาปิรันย่าปะเนี่ยอะ
เออดูดิชอบกัด
มาเฟียนะจะโดนตี มิมมี่เราขอโทษ มาเฟียฉี่ใส่เสื้อมิมมี่
ไม่เป็นไรไอซิ่งเสื้อตัวละแสนแปด
แสนแปด เธอเอาเงินซื้อเสื้อไปดาวน์โหลดมียา
ดูผลงานของ อาเฟียที่รักอืมเหลืองอร่าม เฟีย
เหลืองอัมพันธ์เชียว
เฟียมานี่สิ เร็วมาดูผลงาน
ไปทำงานแล้วนะ โอ้ ไป
ไป ตอนนี้ก็ได้เวลาไปทำงานกันแล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเอาเสียหายมากทำงานหนัก
โอ้ไม่มีเสียงแล้ว โอเคเดี๋ยวมีอะไรนะ ซ้อม
ซ้อมเต้นถ่ายรายการก่อน
ถ่ายรายการก่อนอ่ะ
สองของมิมสอง
แล้วก็ ของไอซ์หนึ่งก็ซ้อมเต้นวันนี้สี่ทุ่ม
ซ้อมเต้น ยาวไป
สว ย มีมีแขกรับเชิญด้วยอ่ะ
ใช่
คราวที่แล้วเป็นพี่แมนวันนี้ไม่รู้เป็นใคร
แต่ได้ข่าวว่า ทีมร็อก นี่มันฝนจะตกเลยเนอะ อากาศแบบว่าสลึมสลือหรือว่าใส่แว่น ปกตินี่นะ
พี่ว่ามิมใส่แว่นละ
เอาเหรอ
เออ นี่อุ้ย เพิ่งจะแกะครั้งแรกหักซะแล้วอันนี้เป็นแผ่นเพลงใหม่ของโมซาร์ทลองซื้อมาฟังดูเขาบอกว่าฟังแล้วจะสุขภาพจิตดี
ตอนนี้ก็กำลังขับรถ จากคอนโดพี่ไอซ์นะคะ ไปยังที่ทำงานแสนรักของเราในสังโมโนกุ๊ก แดดแรงมากเลยอ่ะ
ทำไมมาจอดขวายังไง ของขลังในรถจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากผู้ใหญ่ให้มาด้วยแล้วก็ชอบไปวัดแล้วก็มีคนรู้ว่าแบบชอบพระเครื่องชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอามาให้ในรถนี่ก็จะเต็มไปด้วยหลวงพ่อหลวงปู่มีทั้งพญาครุฑไว้กันภัย มีจากศาลเจ้าพ่อเสือด้วย รับรองไม่มีอันตราย ปลอดภัยแต่ตอนนี้ต้องขับรถก่อนไม่งั้นจะอันตรายแน่ๆเลย ฟังเพลงฟังเพลง
ถึงแล้วนะคะ ตึก Jasmine International Tower ชวบโค้งนี้เป็นโค้งที่อันตรายมากเลยอะ เคยมีครั้งหนึ่งเพิ่งกลับจาก พัทยา สลึมสลือ ทำงานกลับมาตีสี่ ยามไม่ไม่มาเปิดประตูสวัสดีค่ะ กำลังเมายาม ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าตีสี่แล้วยามก็ไม่อยู่ใช่ไหม ทำไงล่ะเอารถจอดไว้ที่ตึกจัสมินจริงๆแล้วเขาห้ามจอดด้วยจอดค้างคืนน่ะแต่มิมจอดไปแล้ว กลับมาไม่มีใครเปิดไอ้ที่กั้นให้ก็เลยถอยหลังกลับไป แม็กคูดจ้า ล่อเข้าไปครึ่งวงล้อ หน้าซิดเลยตื่นเลยจากที่สลึมสลือตีสี่อืม คุ้มไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นการหาที่จอดรถนะคะ เดี๋ยววนก่อนรอบนึงนะ ไม่รู้ว่าตรงไหนจะมีที่จอดหรือเปล่า
นี่มาถึงก่อนเวลา เดี๋ยวเอาเงินไปเก็บก่อนแล้วค่อยหาอะไรกินดีกว่า ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยอ่ะ ไม่รู้ใครมาก่อน ไอซิ่งมาก่อนแน่เลย จะได้เลือกชุดก่อนว้าว
หาที่จอดยากมากเลยอ่ะ โชคดี ที่จอดนี่หายากมากกว่าทองอยู่เนี่ย เหมือนจะขุดทองเลย ถึงแล้วแต่ว่าหิวข้าวมากอ่ะเพิ่งตื่นตื่นสายเกินไปเขาเก็บข้าวกันหมดแล้วมั้ง เสื้อพี่ไอน่ารักดิ
โอ๊ย ยังไม่มีใครมาจริงด้วยอ่ะ ถึงก่อนเย้
ตอนนี้ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าจะมีการเลือกชุดเป็นศึก หนักนะคะ จะต้องแบบใครไปก่อนก็ได้เลือกชุดก่อนอะไรอย่างนี้ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ ขึ้นไปเลือกชุดสวยๆก่อน ใครมาช้า ใครมาสายก็แบบได้ชุดเหี้ยๆ
เมื่อกี้โมลีทักอ่ะ กับกอลลี่อ่ะ บอกว่าหน้าเพิ่งตื่น อ๋อเพิ่งตื่นอ่ะตื่นแล้วก็ออกมาเลยอ่ะ นี่ก็สวยแบบเบาๆแล้วอะค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
มึงไม่ได้ถือเลยถือกล้อง
สวัสดีค่ะ ดูชุด ชุดไม่ค่อย ชุดเรียบร้อยมาก เราอยู่นี่นะจ๊ะห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายเข้าไม่ได้นะจ๊ะ
เริ่มแต่งหน้าเองค่ะ
กว่าจะสวยได้เนี่ยนะคะขนตาต้องสองชั้น
แต่แต่ถ้าเรียนไปด้วยแล้วมาทำงานอีกมันเหนื่อยนะ
ยืนโพสคนแรกเลยนะลูก
อ่าเสร็จแล้วใส่รองเท้าเลย
สวย
หน้าสด
อ้วนนะ
ตอนนี้จะก่อน
อ้วนมากอ่ะ นี่อ้วนนะ
หนักกิโล หนักกิโล
จำไม่ได้ อ่ะ
อืมสุดยอดเลย
อ้วนมาก
แต่ว่าลดมาเยอะแล้วใช่ไหม
ลดมาเยอะแล้ว
หนึ่งสอง เลิก
จ้าสวยจ้าแต่ละนาง
หนึ่งสอง ตัว หนึ่งสอง
นี่ถ่ายเล่นๆนะคะก็โพสเบาๆนะคะเดี๋ยวรอดูในรายการดีกว่าเพราะว่าต้องโพสแข่งกับอีกหกสาว เดี๋ยวขึ้นไม่ถ่ายรายการแล้วว่า ขึ้นลิฟต์ด้วยกันหรือเปล่าคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวรอดูนะว่าสาวๆที่เหลืออีกหกคนเนี่ยสวยมากแต่ละนางไม่ยอมสวย
นี่มีสคริปต์
นั่นน่ะดิ
ไปเข้าห้องน้ำกัน
พี่ปิ้นมาไม่ครบคนนะ
พี่เด็ดให้ใครนั่งไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ป้าแตนพี่ป้าแตนขึ้นก่อน
อืมเป็นสิวอ่ะ ไม่ได้เรียกหัวช้างนะ อันนี้เรียกว่าหัวพ่อช้าง อืม พอดีชุดเขาหลวมอ่ะ ก็เอาเข็มกลัดติดเงินโกง เปลี่ยนชุดอยู่
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
อารัวรันเวย์สัปดาห์นี้คุณจะได้พบกับ
เขาคือเต๋าสวิตมุลเลตร้องนำค่ะ
หนุ่มหล่ออะไรเงี้ย รู้จักพี่เขา พี่เต๋าสมชาย
อันนี้โบติดต่อไปใช่ไหม
ใช่
ไปนั่งเถอะไม่ต้องค่อยถ่าย
นั่งแล้วเหรอ จะถ่ายรายการแล้วค่ะ
ถึงเวลาของพวกเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณหนุ่มๆทุกท่านเข้าสู่รายการ Allure Runway
นี้ไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้างๆออฟฟิศผิดหวังมากเพราะว่าของโปรดของสาว alure เนี่ยก็จะเป็นพวกกากหมูหมดอ่ะ โอ้ อยากกินกากหมูกากหมูอร่อยเวอร์
เมื่อกี้เพิ่งไปถ่ายรายการ Allure Runway มาเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีถ่ายเมนสไตล์ต่ออีกนะคะ ถ่ายประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะเสร็จนะโอ้ยหิวข้าวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องขอตัวไปเตรียมตัวถ่ายรายการเมนสไตล์ก่อน
วันนี้เนี่ยอยากจะบอกจังเลยว่าต้องเหนื่อยมากแน่ๆเพราะว่านี่เพิ่งถ่ายรายการเสร็จ ตอนนี้ก็เกือบเกือบจะสี่โมงสี่โมง ระหว่างรอเพื่อนๆสองชั่วโมงก็ต้องซ้อมเต้นเพราะว่าวันนี้มีสอบเต้นไม่ได้ก็โดนหนึ่งพัน ถ้าโดนหนึ่งพันเต้นผิดสามรอบก็โดนไปสามพัน แล้วก็ พอเพื่อนลงมาก็ต้องซ้อมตั้งแต่ วอร์มตั้งแต่ ซ้อมท่าเก่าทวนท่าใหม่ คือถ้าทั้งหมดแล้วก็เสร็จประมาณสี่ทุ่ม โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ไงก็จะสู้ๆนะเพื่อเงินสามพันบาท เปล่าเพื่อความสามารถของตัวเอง ก็ ไปซ้อมก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับแน่เลย
สวยเปล่า ถ่ายรายการแมนสตาร์เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพราะว่าต้องไปซ้อมเต้นต่อ แต่ว่าที่แน่ๆยังไม่ได้กินข้าวเลยหิว เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวต้องมาซ้อมเต้นต่อ
ทำไมเธอไปเฉียงกันเนี่ย จริงๆมันแค่ เออ มันต้องหันหน้าไป มันต้องหันอกไป front เงี้ยถูกปะมันแค่หันแต่หน้า แต่ไม่แต่ของมิ้นมันจะแบบเหมือน
มาดูกระจกอยู่ไง
เงี้ย
ไม่ไม่ชัวร์ว่ะเห็นครูทำแบบเนี้ย
ยังไงวะไหนไหน ท่าเนี้ย เอ้ยอย่างนี้ป่าวะ
เพราะว่าลงว่ะเพราะว่า contraction อ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า
เออ เพิ่งกินข้าวมันไก่มาตะกี้พิเศษบวกกับโค้กหนึ่งขวด ดู ปุ๋ย <laughs> อิ่มมากเลยอ่ะ เมื่อกี้หิวมากแต่ตอนนี้อิ่มมาก เสร็จแล้วก็ต้องมาซ้อมเต้น เมื่อกี้ ลำไส้ใหญ่อักเสบเลยอ่ะ เจ็บมาก จุกนะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็มาเต้นตามหลังเพื่อน ก็ยังผิดอีกนิดหน่อย ซึ่งเป็นท่าที่ครูเพิ่งต่อสักสองวันที่แล้วได้ อืม ก็พยายามต่อไป สู้ๆ มิมี่สู้ๆ ไปแล้ว
พยายามซ้อมแล้วแต่ก็แบบ ยังเต้นผิดอยู่คือหนึ่งเนี่ยจำท่าไม่ได้ใช่ไหมสองเนี่ยคือพอจำท่าได้แล้วแต่ก็ร้องเพลงไปด้วยอยากจะแบบเพิ่ม feeling แต่พอเพิ่ม feeling ปุ๊บลืมนับจังหวะจ้า เลยเต้นผิดเลยเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เพราะว่ากว่าครูจะมาก็หกโมงนี่ยังเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีเสียตังค์นะคะ
ไปแล้ว ตอนนี้ก็ซ้อมเต้นกันอยู่สามคน
อืม
เมื่อกี้ก็มี ขวัญกับมิกเนาะเขาไปถ่ายรายการกันแล้วอืม
หลายคนแหละเพิ่งขึ้นไป
บ๊ายบายเจอกัน อันนี้พักยกก่อนมานอนคุยกันก่อนเนาะ
นอนอย่างนี้เหมือนอยากผายลมอ่ะพี่มิ้ม
เอ้ยจริงเหรอ
เออเพิ่งกินข้าว
พี่ไอซ์มาแล้ว ตอนนี้สมาชิกเรามีกันกี่คนแล้วอะตอนนี้ก็มี
เออวันนี้หน้าค่อนข้าง เจ็ด
พี่ไอซ์มิมพลอย
อ่า
แล้วก็
ของขวัญ
ของขวัญนิกกี้ห้าและ
นิกกี้ นกซี
นก่ซี่ซองกี้
อ่า
เออ ตอนนี้ก็รอครูอยู่ แต่ว่าระหว่างนี้เราจะต้องไปซ้อมแล้วแหละเนาะ
แต่เราต้องซ้อมอีกแล้วแหละ สักสักรอบสองรอบ
เดี๋ยวไปดูมิมซ้อมกันดีกว่าเนอะว่าใครเต้นผิดปรับตังค์ห้าร้อยบาท น่ารักอะไปไปปิดก่อนเอีย
อ่าไปปิดไปปิดไปปิดก่อนไปกดให้
เฮ้ยกล้องสวยอ่ะ อืม นี่ระหว่างซ้อมเต้น น่ารักก็หลอกลวงจัง
พี่ขวัญ
ใช่พี่มิ้ม
ครูมาแล้ว นี่นี่คุณครูของเราค่ะ
นี่ ครูเองนะคะ
ใจดี
ใจดีตลอดเลย อันนี้เรียกว่าการ
ไว้เท้าแล้วก็ turn out
stretching stretching ขาเพื่อให้ เส้นยืดตึงเวลาเต้นจะได้สวยๆ
นั่นแหละ พลอยเอาศอกดัน turn out ตรงนี้ออกไปอีกอ่านั่นแหละ
ทำทุกครั้ง ปวดขามากเจ็บเส้นสุดๆค่ะ
จริงๆแล้วน่าจะได้
สิบสามสิบสี่ไม่ได้แล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ย
หก
ขาตึง โอ้ยขาตึงมากเลย
แปดเก้าสิบสอง สาม สอนอีกแล้วเด็กร้องไห้ห้า หก เจ็ด แปด
โดยใช้น้ำหนัก
โอ้ย
แขนช่วยค่ะไม่ใช่ว่าเอาแขน
ตายแน่
ตอนนี้ ขามันไม่คมขาพลอยใส่ตรงนี้ มันไม่ไม่ไม่ straight ออกเข้าใจปะให้มันปึ๊บแล้วฟึ่มสะโพกด้วยขาตรงด้วยเดี๋ยวลองทำสิลูก อ่ะเอาใหม่ ขานะลูกพอเราก้าวใช่ไหมอันนี้งอ เพื่อชักออกไปตรงๆเกิดงอเพื่อชักออกไป โชว์จะไม่มีใครอย่างนี้นะ ไม่สวยมันไม่คมการที่ชักเข้ามาเพื่อมีแรงส่งไปมันจะคมกว่าเข้าใจไหมพร้อม five six seven go one Two, three, four, good นะนิดนึงเอง
โต๊ะละเพลง
ตลอดเลย